สวัสดีครับ วันนี้ก็มีพระวัตถุมงคลดีๆนะครับ มาแนะนำกันอีกเช่นเคยนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่โอภาสโอภาโส วัดจองคำอำเภองาวจังหวัดลำปางนะครับ ท่านก็เป็นพระเกจิอาจารย์ดังนะครับ ที่มีลูกศิษย์ลูกหานะครับ ให้ความเคารพศรัทธามากมาย เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของญาติโยมนะครับนะบารมีท่านก็ไม่ธรรมดานะครับนะหลวงปู่โอภาสโอภาโสนะครับ ลักษณะเหรียญเป็นเหรียญลูกไข่นะครับ วันนี้นะครับเป็นเหรียญลูกไข่นะครับ มีหูเหรียญนะครับนะขนาดเหรียญก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับกำลังพอดีนะครับเลี่ยมขึ้นมากำลังสวยนะครับนะเจตนาการจัดสร้างก็ดีนะครับนะพิธีปลุกเสกอธิษฐานจิตดีเยี่ยมเลยนะครับนะในงานฉลองอายุวัฒนมงคลของท่านนะครับนะ88 ปีนะครับจัดสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2563 นะครับนะ ครับด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่นะครับ หลวงปู่ครึ่งองค์นะครับนะเนื้อทองแดงนะครับนะเนื้อทองแดงนะครับหน้าตาเหมือนหลวงปู่เลยนะครับผมนะครับเนื้อทองแดงนะครับนะครับด้านหลังเป็นอักขระยันท่านนะครับนะครับแล้วก็เขียนคำว่ารุ่นโชคดีโชคดีนะครับ วัดจองคำอำเภองาวนะครับ จังหวัดลำปางนะครับ ที่ระลึกครบรอบ 88 ปีอายุของท่านนะครับผมนะปี 2563 นะครับนะ เป็นของจริงของแท้ผ่านพิธีนะครับนะที่ได้ทำบุญมานะครับผมนะ เมื่อเรามีความเชื่อนะครับ ความศรัทธานะครับ บูชาพระแท้ผ่านพิธีนะครับ มีพุทธคุณมีความศักดิ์สิทธิ์เกิดปาฏิหาริย์นะครับผมนะครับหน้าตาเหมือนหลวงปู่มากเลยนะครับ ชื่อรุ่นก็ดีนะครับ รุ่นโชคดีโชคดีนะครับแล้ว ครบรอบนะครับ อายุ 88 นะครับด้านหลังนะครับ 88 ปีนะครับ ก็เลขดีนะครับนะก็ถือว่าสุดยอดวัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่งนะครับนะครับ ที่ได้รับความนิยมนะครับ รุ่นโชคดีโชคดีนะครับ อายุ 88 ปีของท่านนะครับผมนะ เมื่อเรามีความเชื่อนะครับ ความศรัทธานะครับ บูชาพระแท้ผ่านพิธีนะครับ วันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ได้นำมาเผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์นะครับนะหลวงปู่โอภาสโอภาโสนะครับ วัดจองคำนะครับอำเภองาวจังหวัดลำปางนะครับกราบไหว้ได้อย่างสบายอกสบายใจนะครับนะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ เป็นสิริมงคลนะครับนะด้านข้างขอบเหรียญนะครับผมนะครับ สวยงามเดิมๆนะครับนะด้านข้างด้านหน้านะครับสภาพยังสวยๆอยู่นะครับผมนะนำมาชี้แนะแนะนำพูดคุยกันนะครับผมนะสำหรับหลวงปู่โอภาสโอภาโสนะครับ รุ่นโชคดีโชคดีอายุ 88 ปีของท่านนะครับ จัดสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2563 นะครับนะ บารมีท่านไม่ธรรมดานะครับท่านใดผ่านไปผ่านมาจังหวัดลำปางนะครับแวะไปกราบนมัสการท่านได้นะครับนะตอนนี้ปี 2565 นะครับท่านอายุ 90 แล้วนะครับผมนะพระดีๆนะครับ พระดังๆเกจิดีๆ ปฏิบัติดีๆ อีกรูปหนึ่งนะครับ ที่น่ากราบไหว้นะครับนะครับด้านหลังอักขระยันต์นะครับนะสวยงามชัดเจนนะครับ ออกแบบได้สวยนะครับนะรุ่นโชคดีโชคดีนะครับครบรอบ 88 ปีของท่านนะครับนะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับเป็นกำลังใจกันนะครับผมนะทางช่องทาง YouTube นะครับสุวิทย์วัตถุมงคลนะครับนะขอบพระคุณท่านมากเลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับสนใจเช่าบูชานะครับวัตถุมงคลนะครับก็สามารถติดต่อใต้คลิปได้เลยนะครับผมนะ ครับด้านหลังหน้าด้านหลังนะครับหน้าตาเหมือนหลวงปู่เลยครับนะครับเนื้อทองแดงนะครับผมนะครับหน้าตาเหมือนหลวงปู่นะครับหลวงปู่อมยิ้มนะครับ <laughs> ท่านนะครับใส่แว่นตานะครับเหมือนมากๆนะครับแกะบล็อกได้สวยนะครับนะครับชื่อรุ่นก็ดีนะครับรุ่นโชคดีโชคดีนะครับอายุวัฒนมงคลของท่าน88ปีนะครับสำหรับวันนี้นะครับนะผมก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับนะโชคดีโชคดีนะครับนะมีความสุขมีความสุขนะครับผมนะเหมือนกับชื่อรุ่นเลยนะครับรุ่นโชคดีโชคดีนะครับมีความสุขมีความสุขเลยนะครับนะครับฉลองครบรอบ88ปีของท่านนะครับนะครับสวัสดีครับ